เอาเลยถ้ามันสบายใจ อยากทำ
สวัสดีครับ ชาว fpsthailand.com ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมมีเมาส์ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะซึ่งเป็นหลายๆคนเนี่ยรอคอยเลยฮะสำหรับเมาส์จากทาง Razer ตัวนี้นะฮะในชื่อรุ่นว่า mamba นะฮะ Razer Mamba Tournament Edition นั่นเองนะครับก็สังเกตดีๆนะครับตัวนี้เนี่ยมันเป็น mamba นะครับซึ่งต้องเกริ่นก่อนว่า mamba ก่อนหน้านี้เขาเป็นเมาส์ที่อยู่ในระดับ High End เลยก็คือสูงสุดแล้วก็เป็นไร้สายนะครับทีนี้เขาเลือกที่จะทำออกมาเป็น gen ใหม่ก็คือเนี่ยฮะ มีสี ที่เป็น chroma ด้วยครับส่วนหนึ่งตามเส้นตามซอกนะครับแล้วก็ ตัวเนี้ยด้วยความที่มันเป็น Tournament Edition ครับผมเขาเลือกที่จะมีสายนั่นเองนะครับก็อยู่ในระดับ High End เหมือนกันนะฮะมาลองดูสเปคที่ด้านหน้ากล่องนะครับนี่ เขาบอกว่าตัวนี้มี DPI สูงสุดถึง 16,000 DPI นะฮะแล้วก็ Ergonomic Design นะครับก็คือดีไซน์ให้เข้ากับคือดีไซน์เข้ามือประมาณนั้นนะครับจากที่เคยสัมผัสมานะครับแล้วก็เป็น Chroma Customize Light นะฮะก็อย่างที่ทราบกันดีคือปรับแสงปรับสีได้แบบว่า สวยงามนะตามสไตล์ของ Razer ยุคใหม่นะครับ ทางด้านหลังครับนี่ ตัวสายนะครับผมก็เป็นสายถักเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ความยาว 2.1 เมตรนะครับแล้วก็ tilt click นะฮะก็คือคลิกเนี่ยมันจะโค้งลงไป slope ลงไปอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ scroll wheel ก็จะเป็นแบบนี้ด้วยเช่นกัน Razer Synapse Enable นะครับก็คือใช้งานคู่กับ Razer Synapse ได้แล้วก็ Chroma เช่นเคยแล้วก็ Ergonomic Design ก็จะมี บอกไว้แบบนี้นะครับ Tilt Click Tilt Click Scroll Wheel นี่รู้สึกจะเป็นเรื่องของ ลูกกลิ้งมากกว่านะขออภัยด้วยนะครับปล่อยไก่เป็นหนึ่งตัวอันนี้สำคัญนะครับหลายๆคนเคยถามผมมาว่าพี่ครับตัวนี้เนี่ยใช้กับ Mac ได้หรือเปล่าซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดการันตีจุดหนึ่งนะที่ตัวกล่องนะครับว่าใช้กับ Windows และ Mac OS ได้นั่นเองนะครับ กล่องหมดหน้าที่แล้วเนาะ ตัว bundle ที่เขาให้มาก็จะเป็นคู่มือแล้วก็สติกเกอร์นะครับผมเพื่อให้กับทาง กลุ่มแฟนคลับนะฮะแฟนคลับมันจะเป็นแบบ chrome นิดนึงเขาเรียกว่าไงนะ
โฮโลแกรมไงเหมือนสติกเกอร์ไอ้เคาน์เตอร์อะ
แบบ วาววับวิบวิบวับวับ
holo
holo นิดนึงนะโฮโลแกรมนะครับนี่ให้เห็น
คลิปนี้
แล้วด้านในก็จะเป็นพวกคู่มือแล้วก็คำทักทายจากทาง CEO ของเขานะครับนี่ ด้านหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ สวยงามครับไฮโซตามสไตล์ Razer เรามาดูพระเอกตัวพ่อของเรานี้นะครับ นี่ฮะ ถ้ามองผ่านๆเผินๆเนี่ยมันจะเหมือนกับ DeathAdder ตัวเก่า ก็คือซึ่งต้องบอกก่อนว่า DeathAdder ตัวเก่า หรือแม้กระทั่ง Mamba เองเนี่ยคือเขาจะทรงเดียวกันเลย เหมือนกับว่าเอา DeathAdder ไปถอดสายออกได้แค่นั้นเองนะอันนั้นคือ section ของ Mamba กับ DeathAdder แต่ว่าปัจจุบันเนี้ย DeathAdder ล่าสุดที่เป็น DeathAdder Chroma เขายังคงทรงเดิมอยู่ แต่ว่าเพิ่มแสงเข้าไป ส่วน Mamba เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนครับผม Mamba Tournament Edition ตัวนี้เนี่ยมีการปรับในเรื่องของรูปทรงเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้วยตาของตัวเองก่อนเนาะว่าเป็นยังไงนี่ฮะนี่บั้นท้ายเขา นะครับตัวไฟเนี่ยวิ่งไปด้านหลังนะวิ่งไปด้านหลัง ด้านข้างมี grip เป็นยางนะด้านข้างที่เป็นยาง ส่วนด้านบน body โดยรวมเนี่ยเป็นแบบพลาสติกดำผิวทรายนะฮะคือไม่สากเกินไปแล้วก็ไม่ลื่นจนเกินไป คือไม่ใช่ glossy แน่นอนนะครับนี่ ประมาณนี้ แล้วก็ด้านหน้าครับ จะเห็นได้ว่าเขาทำมาเป็นตะแกรงด้วย แล้วก็ glide ด้านล่างครับ glide ด้านล่างจะมีอยู่ 3 จุดใหญ่ๆ ก็คือด้านล่างป้าบ1อัน 2 3 แล้วก็ จะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงกลางนะฮะเซ็นเซอร์ของเขาเนี่ยอย่างที่บอกครับผม 16,000 dpi นะครับซึ่ง ยังไม่ได้หาข้อมูลมาเพิ่มว่าเป็น chipset ของอะไรยังไงนะครับไว้เดี๋ยวหาลึกๆ แล้วจะเอาไปเสริมในกระทู้รีวิว นะครับ ก็นี่ฮะ ถ้าดูกันแบบโจ้งๆอย่างเงี้ยไม่เห็นแน่นอนครับว่าต่างกับ DeathAdder ยังไงนะครับ เราลองมาเทียบกันดู นี่ ตัวนี้นี่ผ่านศึกสงครามมาเยอะนะครับ ผมมีคราบขี้คงขี้ใครอะไรก็อย่าเพิ่ง ตกใจกันไปนะครับ นี่ จะเห็นได้ว่าความยาวเนี่ย นิดนึงเนาะว่า DeathAdder จะยาวกว่านิดนึงนะครับ ด้านหลังเนี่ยหลังเต่า อารมณ์มาว่าจุดที่รับมือจุดที่รับกับอุ้งมือเราด้านบนเนี่ย DeathAdder จะสูงกว่าเล็กน้อย นะครับเล็กน้อยคือมันแหลมขึ้นมาเลยอ่ะแต่ว่า Mamba เนี่ย Mamba Tournament เนี่ยคือเขาจะ ความสูงไล่ๆเลี่ยกันครับ แต่ว่าจังหวะ slope ของเขาเนี่ย มันจะ ลงตัวกว่านิดนึงนะฮะ แล้วก็ด้านหน้า นี่ฮะด้านหน้าของทั้งสองตัว ด้านล่าง จริงๆเนี่ยเราเอามา compare ให้ดูหรือว่าเปรียบเทียบให้ดูเพื่อที่จะให้รู้ว่าแบบบางคนใช้ DeathAdder อยู่แบบอยากจะลองไปใช้ Mamba Tournament ดูจะต่างกันยังไงนะครับ แต่ว่าเมาส์2ตัวนี้ราคาแล้วก็ระดับของตัวเมาส์เนี่ยคือคนละ section กันเลยนะครับ คือคนละซีรีส์กัน Mamba นี่คือสูงสุดนะครับ Tournament ก็คือรองลงมาคือเป็นตัวมีสายแล้วก็เป็น DeathAdder นะครับซึ่งมันจะเรียงประมาณนั้น ซึ่ง Mamba ที่แบบไร้สายและทรงนี้ก็มีนะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้มารีวิวนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะลองเทียบให้ดูสั้นๆก่อนสั้นๆก่อนคร่าวๆนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวจะยาว ตัว DeathAdder เนี่ยพอสวมมือเข้าไปปุ๊บเราจะรู้สึกได้เลยว่าตัวเมาส์เนี่ยมันมีสัดส่วนเว้าส่วนโค้งค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นโค้งรับนิ้วโป้งโค้งรับนิ้วนางนิ้วก้อยนะครับมันจะมีตัวมารองรับแล้วก็รวมไปถึงตัวคลิกเนี่ยมันจะลึกกว่าแล้วก็โค้งกว่าพอสมควรเวลาคลิกเข้าไปเนี่ย มันจะรู้สึกเหมือนกับเราลงไปในห้วงลึกของโค้งคลิกเขานะฮะอันนี้คือจุดหลักๆที่ผมสัมผัสได้ 2 คือ Mamba Tournament เนี่ยจับปุ๊บมันจะรู้สึกตันๆกว่านะฮะคือเขาจะลบพวกเรื่องของส่วนโค้งส่วนเว้าออกไปนะฮะเราจะรู้สึกว่าทรงมันดูเข้ามือเรามากขึ้นนะครับผมตุ้นๆมากขึ้นแต่ว่าจับแล้วผมรู้สึกว่ามันเข้ามือมากกว่า DeathAdder นะพอดีมือมากกว่าเรามาฟังเสียงคลิกกันครับ นี่ฮะอันนี้คือคลิกซ้ายนะ คลิกขวา ซ้าย ขวา อย่างที่เราเข้าใจกันดีครับผมคือสวิตช์คลิกของ Razer เนี่ยมันเหมือนเป็นจุดเด่นของเขานะครับคือมันจะออกแนวแบบลั่นไวจะเหมาะคนที่ชอบแบบคลิกไวๆเกมบางเกมนี่คือต้องใช้คลิกไวๆนะครับซึ่งทาง Razer เนี่ยคือเขาตอบโจทย์ตรงนี้อยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูในเรื่องของ Synapse 2.0 ครับว่าจะมีหน้าตาแปลกใหม่อะไรยังไงหรือเปล่าแล้วก็ลองมายิงกับ Counter Strike Go กันครับ เราลองมาดูในเรื่องของซอฟต์แวร์กันครับผมซึ่งซอฟต์แวร์เนี่ยมันก็จะเป็น Razer Synapse 2.0 ตัวเดิมที่เราคุ้นเคยกันดีนะฮะคนดีคนเดิมของเรานั่นเองนะฮะหน้าแรกก็คือหน้าเมาส์แล้วก็เป็น Customize นะครับโหลดมาก็จะมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ล่าสุดนิดหน่อยนะครับผมตามสไตล์ Razer มีการเลือกปรับเปลี่ยนโปรไฟล์นะครับเหมือนเดิมครับผมมีการปรับสวิตช์คลิกซ้ายคลิกขวาคลิกซ้ายนี่คือเขาจะไม่ให้ปรับอะไรนะครับมันจะมาเริ่มต้นที่คลิกขวา scroll คลิกนู่นนี่นั่นนะครับเป็นการปรับ อ๋ออีกจุดหนึ่งที่สังเกตได้ก็คือสามารถ มีปุ่มเพิ่มลด DPI นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปุ่มพิเศษที่มันเพิ่มขึ้นมาจากตัว DeathAdder ที่เขาไม่มีนะครับผมก็จะทำให้เราปรับเปลี่ยน DPI ได้ง่ายขึ้น นะ มีการเลือก Side View แล้วก็ Top View นะครับอันนี้คือหน้าแรกของเขา นะครับ แล้วก็หน้าที่ 2 คือ Performance นะครับผม Performance นี่คือการปรับเรื่องของ DPI กับ Polling Rate ล้วนๆนะครับรวมไปถึงเรื่องของอัตราการเร่งซึ่งปกติของเราเนี่ยเราจะไม่ปรับอัตราการเร่งอยู่แล้วนะครับ เพราะเวลาเล่น FPS เนี่ยเป็น0ไว้ดีที่สุดนะครับผมแล้วก็DPI เนี่ยสามารถลากได้ถึง 16,000 DPI อย่างที่เขาแจ้งไว้นี่ฮะโคตรเร็วเลยทีเดียว ปกติผมนี่จะเล่นอยู่แค่ 800 เท่านั้น แล้วก็ polling rate อยู่ล่างสุดนะครับก็จะ 125 500 แล้วก็ 1,000 อันนี้คือหน้า performance นะครับ หน้าที่ 3 คือ lighting ครับจุดนี้เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์อยู่ทั้งหมดก็คือ breathing reactive spectrum cycling นะครับผมแล้วก็ static คือแช่ไว้ wave นี่ก็คือมาเป็นลอนๆไปแล้วก็ปิดนะครับซึ่งจะให้ดูอย่าง reactive เนี่ยคือจะมาตามที่กด นะฮะกดปุ๊บสว่างกดปุ๊บสว่างถ้ากดรัวๆก็สว่างรัวๆเลยนะสว่างค้างเลยนะครับ ที่เหลือก็เป็นไปตามชื่อของเขานะครับผมว่าน่าจะแบบ basic basic เนาะนี่ก็ Spectrum Cycling ที่เราเห็นนะครับ อ๋อ อันนี้คือจะเปลี่ยนไปแดง แต่ว่าถ้าเป็น wave ครับ นี่ wave คือ default เขาที่เขาตั้งมาให้ก็คือ wave รัวเลยนะฮะรัวเลย สามารถเลือก direction ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นล่างไปบนหรือบนไปล่างนะครับ brightness นี่คือสว่างสุดนะฮะสว่างสุดเข้มสุด ในผมเชื่อว่าต้องปรับให้มันสุดทุกอย่างนะครับ <laughs> สวยงามขนาดนี้ต้องปรับอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็จุดนี้จะมี หน้า chroma Configuration นะครับ อันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเมนูใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็พูดง่ายๆคือเซียนเหล่าเซียนที่สามารถที่จะตั้งเองได้ในแต่ละจุดเนี่ยก็เข้ามา config ได้เองเลยนะครับ เลือกเอฟเฟกเลือกจุดที่จะให้ออกเพราะว่าMamba Edition ตัวนี้Tournament Edition ตัวนี้สามารถที่จะปรับได้ทั้งตั้งแต่ Scroll View นะครับด้านข้างแล้วก็ตัวโลโก้ นะครับ อันนี้ผมคงไม่อธิบายอะไรมากเพราะว่ามันคือการเซตแบบละเอียดเลยนะฮะอารมณ์แบบ macro อ่ะนะฮะใครที่ชอบก็ลองเข้ามาปรับแต่งกันดู ส่วนใครที่ไม่ชอบอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งที่แบบ เฮ้ยขี้เกียจปรับเองอ่ะนะฮะก็เอาแบบที่เขาตั้งมาให้ นะฮะ wave นี่แหละสวยสุดแล้วสำหรับผมนะฮะโอเค หน้าสุดท้ายก็คือหน้า calibration นะครับในหน้าสุดท้ายของหน้า1นะ ก็คือจะมีการเลือก pad ผมแนะนำว่าให้ปรับ calibrate ดูนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เซนเซอร์เนี่ยรู้จักกับแผ่นรองเมาส์ของเราได้มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นรองเมาส์ของ Razer เอง หรือว่ายี่ห้ออื่นนะครับ ก็ลองดูผมมองว่าน่าจะ smooth ขึ้นเยอะนะครับ ส่วนหน้าใหญ่หน้าที่ 2 คือหน้า macro ครับ อันนี้แน่นอนว่าเราคงไม่ได้ลงลึกอยู่แล้วก็ตามถนัดตามสไตล์ของคนเลยนะครับผม แล้วก็หน้าสุดท้ายเป็น stat นะครับ ตัวนี้จะเป็นอารมณ์ประมาณแบบ heat map นะฮะก็คือ เหมือนเก็บสะสมค่าสถิติของเราว่าเราคลิกซ้ายกี่พันครั้ง คลิกขวากี่พันครั้ง movement mouse ยังไง อะไรยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในจุดที่สำหรับคนที่ชอบเก็บสถิติตัวเองไว้นะฮะ โอเค ก็จบกันไปแล้วสำหรับตัว ซอฟต์แวร์ Synapse จาก 2.0 ครับผม เดี๋ยวเรามาทดสอบยิงดูในเกม CSGO นะครับผมกับเจ้า Mamba Tournament ตัวนี้ว่าจะแม่นยำมากน้อยแค่ไหนนะครับผม เบื้องต้นเนี่ยผมตั้งค่าไว้ที่ 800 dpi แล้วก็ 1,000 polling rate นะครับ 1,000 polling rate 1,000 Hz นะฮะ บอท วิธีการจับของผมเนี่ยผมจะจับในลักษณะกึ่งแบบกึ่งๆนะ จะเป็นกึ่ง palm กึ่ง crown นะ คือแบบเป็นการจับแบบ palm ที่จิกนิดนึงนะ นี่คือสไตล์การจับเมาส์ของผม ซึ่งทรงของ Mamba Tournament เนี่ยค่อนข้างที่จะลงตัวกับการจับลักษณะนี้นะครับ สัมผัสแรกที่จับเนี่ยคือค่อนข้างที่จะสบายนะฮะไม่เกร็ง คือไม่เกร็งตามข้อนิ้วเลยนะฮะเวลาเล่นสบายๆ เดี๋ยวลอง ดูเรื่องของการสะบัดเซ็นเซอร์นะครับป่ะ โอเคเนี่ยลองดู นี่คือลากเมาส์แบบยกขึ้นด้วยนะครับ ยกขึ้นด้วย เฉียงลง เฉียงขึ้นนะฮะ นี่ครับ คือลากเป็นเส้นแนวตรงนี้นิ่งมากนะครับ ทีนี้เรามาดูจังหวะการยิงดูฮะ จะเจอไหม นี่เล่นอยู่ในเซิร์ฟ FPSThailand Deathmatch นะครับผม เป็นปืนเต็มนะ นี่ยิงไกลๆนะครับผม single fire ก็ แม่นยำดีนะครับ อีกสักตัว2ตัวแล้วกัน เงียบเหงาจังหวะ ไปอยู่ไหนกันหมด นี่ไง พอโผล่มาก็เก็บเสียงไง บีเบอร์เลยทีเดียว ขออีกตัวนึงแล้วกันนะฮะ นี่ครับ จับค่อนข้างเข้ามือผม คือผมส่วนตัวผมเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมจับได้ถนัดกว่า Dead Adder พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่า Dead Adder นี่คือเขาโค้งไปนิดนึง เวลาจับเนี่ยเราต้องจับแบบ เต็มมือเต็มข้อมากกว่านี้นะฮะ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเข้ามือพอสมควรสำหรับ Mamba Tournament Edition ตัวนี้ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับการใช้งานเจ้า Mamba Tournament Edition ตัวนี้ครับผมย้ำอีกทีนึงว่าตัวนี้มันไม่ใช่ Deader ที่เป็นตัวใหม่นะครับ แต่มันใช้ชื่อว่า Mamba นั่นหมายความว่า Mamba เนี่ยเขาจะอยู่ในระดับสูงนะนี่คือย้ำอีกทีเพราะว่าบางคนเนี่ยเอาไปเทียบกับ Deader ซะแล้วนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นอยู่ section Mamba แล้วก็ทีนี้ความรู้สึกของผมเวลาใช้งานเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะควบคุมเป้าได้ง่ายนะครับ การที่เราควบคุมเป้าได้ง่ายเนี่ยมันเกิดจากการที่เราจับเมาส์ถนัดมากขึ้นนะครับ ซึ่ง Mamba นี่ผมมองว่าสำหรับผมเองเนี่ยผมจับได้ค่อนข้างเข้ามือเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เรื่องของ chroma เนี่ยเขาไม่ลืมที่จะใส่มาปกติจะใส่มาแค่โลโก้ เราจะรู้สึกไม่ค่อยต่าง แต่ว่าทีนี้เขาใส่มาที่เส้นข้างมาด้วยนะครับ มันก็ยิ่งสวยงามเข้าไปใหญ่นะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับแฟนๆRazer นะครับผมสำหรับ Mamba Tournament Edition ตัวนี้นะครับ ใครที่สนใจนะสามารถหาซื้อได้แล้วตามร้าน gaming gear ชั้นนำโดยทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านออฟไลน์หรือร้านออนไลน์นะครับผมวันนี้ผมและทาง FPSThailand และ Razer เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ปวดขมับผมต้องทำใจ